สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการหยุดโกงชาติ ร่วมต้านคอรัปชั่นนะครับกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับทุกวันอังคาร 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางสถานีดาวเทียมสุวรรณภูมินะครับครับผมไชยนิรันดร์ พยอมแย้มครับเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับคุณโรจนศักดิ์แสงธศิริวิไลนะครับเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม วันนี้ผมหยิบยกประเด็นปัญหาคุณภาพการศึกษาไทยมาพูดคุยกันในรายการนะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์รัตนลักษณ์นะครับปัญจวุฒิพิพัฒน์นะครับท่านมาในตำแหน่งข้าราชการบำนาญนะครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับ ครับวันนี้ที่ผมหยิบยกประเด็นนี้มานะครับพอดี เราได้ทราบว่า
สืบเนื่องจาก
ใช่ครับสืบเนื่องจากเมื่อเราได้ทราบว่ามีการนำรายการที่เราเคยทำรายการเรื่องปัญหาการศึกษาเนี่ยไปพูดคุยกันใน
สถาบันการศึกษา
สถาบันการศึกษาของมหาลัยจุฬานะครับก็ได้มีการหยิบยกประเด็นที่เรานำเสนอไป
ระดับชาติ ถูกต้องครับใช่ ครับ
นะครับ ก็ทราบว่ามีการนำไปถอดรหัสทางภาควิชานะครับเสนอปฏิรูปการคัดเลือกครูและลดบทบาทครุสภาลงด้วย
ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากเลยนะครับ ต้องถามก่อนฮะทำไมถึงเป็นข้าราชการบำนาญฮะ
เกษียณแล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ไม่ใช่เกษียณ60 นะคะ
อ๋อ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่เกษียณ60 แต่
ครับ
ครับ
ว่า early ในปีสุดท้ายที่รัฐบาล
early
ให้
เปิดให้มีการ early
เปิดให้มีการ early ที่จริงก่อนจากนี้ก็จะ early ก่อน แต่บังเอิญ
ครับ
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา ซึ่งเราคิดว่าเรา การที่ก้าวเข้ามาเป็นครูหรือเป็นอาจารย์ใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเนี่ยมาทำงาน
ครับ
33 ปี
ครับ
ครับ
ก็ตั้งใจว่าจะเกษียณเมื่อ 60 แล้วก็เกษียณนั้นต้องเป็นศาสตราจารย์ให้ได้
ครับ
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 แล้วก็กำลังเตรียมงานวิจัยเตรียมผลงานที่จะส่งรองรศหรือรองศาสตราจารย์ แต่ก็ต้องปิดฉากชีวิตตัวเองลงเพราะ
ครับ
เพราะเหตุผลอะไรครับอาจารย์
เนื่อง <laughs> อุบัติเหตุทางการศึกษาที่
การศึกษา
ไม่มี ซึ่งดิฉันก็มีความรู้สึกว่าทำงานมา 33 ปี
ครับ
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ยิ่ งทำพื้นที่ที่ให้เรายืน
มันยิ่งน้อย
ยิ่งน้อย แล้วก็ไม่มีที่ยืน
ปัญหาหลักๆของปัญหาการศึกษามันก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันในองค์กรกันเองใช่ไหมฮะแล้วก็ปัญหา
ใช่
การเขาเรียกอะไรใช้เพื่อนพี่น้อง
อือฮึ
นะครับมันก็เลยทำให้การศึกษาไทยเนี่ยเราไม่โต
ลูกหลาน
นะครับและโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาหลักสูตรหรือปัญหาคุณภาพการสอนหรือว่า จบแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันในเป็นระยะระยะไปนะครับ
ค่ะ
งั้นผมถามนิดนึงฮะการคาดหวังของอาจารย์นะครับในฐานะที่ท่านเป็นอาจารย์ ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้ปกครองเนี่ยในการที่ส่งเด็กมาเรียนเนี่ยเขามีความคาดหวังที่
คุณภาพการศึกษาเป็นยังไงบ้าง
ใช่เขาอยากให้เด็กมีคุณภาพจบแล้วมีงานทำที่ดีมีการศึกษาที่ดีแต่ความจริงแล้วส่วนใหญ่ผมทราบมาว่ามันไม่ใช่เลย
อืม
มันเกิดจากอะไรฮะ
เกิด
เอาอันดับแรกก่อนเลยอาจารย์ หลักสูตรก่อน
อันดับแรกหลักสูตรใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ประสบการณ์ที่ดิฉันได้สอนมาเป็นอาชีพครูเนี่ย
ครับ
หลักสูตรพ9เมื่อสมัยก่อนเนี่ย ดิฉันสอนอยู่คณะ
ครับ
คหกรรมศาสตร์นะคะ
ครับ
ลักษณะของเป็นสถาบันตั้งแต่เป็นอาชีวะนะคะสถาบันเทคโนโลยีและอาชีวะจนขยับตัวขึ้นมาเป็นมหาลัย
ครับ
นะคะที่ราชมงคลเนี่ยปรารถนาอยากจะเข้าสู่มาเป็นมหาลัยบ้างซึ่งมีคนถามดิฉันหลายๆคนถามว่าอาจารย์อยากเป็นอาจารย์มหาลัยไหมดิฉันก็พอใจในการที่เป็นครูทางด้านอาชีวะมากกว่าหรือของสถาบันที่เป็นงานฝีมือมากกว่าซึ่งดิฉันสอนทางด้านคหกรรมศาสตร์แต่เมื่อที่จะเข้ามาสู่เป็นมหาลัย
ครับ ครับ
ตัวเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้เข้าสู่เป็นมหาลัยเพราะฉะนั้นก็มีอาจารย์จำนวนส่วนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองแต่ส่วนหนึ่งเขาก็ถือว่าเขาจะสอนวิชาชีพอยู่อย่างนี้แต่จริงๆการเข้าสู่มหาลัยนั้นมันมีอะไรที่มากมายที่เราต้องอัปเกรดตัวเราเองหรือพัฒนาตัวเราเองเนี่ยให้เพื่อให้เด็กเพราะเด็กที่เข้ามาเรียนกับเราเนี่ยเขาฉลาดกว่าเรานะคะแต่เราเป็นครูเนี่ยเราต้องนำทางให้เขาเนี่ยได้ผลประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เขาคาดหวังและผู้ปกครองคาดหวังไว้ว่าเมื่อลูกตัวเองเนี่ยจบออกไปแล้วเนี่ยจะอันที่หนึ่งคือมีความรู้ค่ะ
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
มีความรู้มีความสามารถ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปประกอบอาชีพได้และส่วนหนึ่งของนักศึกษาที่จบไปเนี่ยก็ต้องเป็นครูต่อจากเราเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นแม่ปู
ครับ
ง่ายๆเป็นแม่แบบเลยล่ะ
ลูก เราต้องเป็นแม่แบบแล้วลูกที่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องได้รับการถ่ายทอดส่วนหนึ่งถ้าเป็นทางวิชาชีพ
ครับ
ครูต้องเก่งค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
เราต้องถ่ายทอดไปก่อนแล้วจากนั้นเมื่อนักศึกษาเรียนกับเราเนี่ยไปประมาณ3ปีพอเป็นปีที่4เนี่ยเขาต้องคิดนอกกรอบ เราต้องดูความก้าวหน้าของเด็ก
ครับ
ในหลักสูตรกี่ปีครับหลักสูตรในด้านวิชาชีพ 5ปี
มีวิชาชีพถ้าหากว่าออกไปเป็นครูก็5ปีแต่ถ้าไม่ใช่เป็นประกอบอาชีพครูก็4ปี
ครับ 4 ปี
ครับ
นะคะ
โอ้ คือจะเรียนถามนิดนึงจากหลังจากที่อาจารย์ได้มองในส่วนหลักสูตรเนี่ยถ้าเรามองจริงในการศึกษาไทยปัจจุบันคุณไทยรันอาจารย์ครับ
ครับ
ก็คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ TQF หรือมคอถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในส่วนเนี้ยถ้าจะมองว่าอย่างถ้าเรามองในเชิงของการศึกษาคือหลักสูตรก็คืออยู่ในส่วนของมคอ2นะครับงั้นเราจะมองว่า
อาจารย์ครับขออนุญาตนิดนึงมกอนี่ย่อมาจากอะไรครับเดี๋ยวเผื่อผู้ชมไม่ทราบ
ในส่วนของมคอใช่ไหม
ครับ
ผมไม่ได้จำมาเป็นเรื่องของ
เป็นมาตรฐาน
อ๋อเป็น
มาตรฐาน
เป็น
มาตรฐาน
มาตรฐานครูศึกษา
มาตรฐานเป็นมาตรฐาน
การศึกษา
มาตรฐานของสาขา
ของหลักสูตรเป็น
ของหลักสูตร
มาตรฐานของการบริหารหลักสูตร
ครับ
ใช่นะครับทีนี้อย่างนี้คือโดยชื่อย่อคุณไทยรันครับท่านผู้ชมครับอย่างอาจารย์ทุกวันเนี้ยตามมหาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเรื่องตัวนี้โดยเรื่องโดยมากเลยแม้แต่ขออนุญาตเอ่ยอย่างบางที่อย่างจุฬาเนี่ย
อืม ครับ
นะครับก็เคยพูดถึงในเรื่องของบคอที่มันเหมือนกับเป็นภาระงานที่ให้กับอาจารย์ผู้สอนมากเกินไป
ครับ
จนกระทั่งอาจารย์ผู้สอนบางท่านเนี่ยไม่มีเวลาที่จะมาดูแลกับเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของการสอนกับเด็กด้วย เราก็ย้อนกลับมาว่าในส่วนนี้อาจารย์ครับเราเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยมันถามว่าบางที่เองเนี่ยหลักสูตรก็ยังไม่ได้มาตรฐานอย่างในสถานที่ประกอบการศึกษาที่อาจารย์ได้เกษียณมาเนี่ยอย่างที่เป็นราชมงคลถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ที่ไหนนะครับเรียนถามนิดนึง
ดิฉันอยู่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ ของมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ
เข้ากรุงเทพ
ค่ะ
จริงๆเราเคยมีนำเสนอในตอนนั้นเป็นน้องอายใช่ไหมฮะที่เรานำเสนอว่าจบมาแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องใบประกอบ
ประกอบวิชาชีพ
ประกอบวิชาชีพ
วิชาชีพนะครับ
ครู
ครับผม
อันนี้ก็คือ
ซึ่งในตรงนั้นก็รู้สึกจะมีภาพดิฉันอยู่ที่เด็กถ่ายที่ดิฉันก็
ครับ
ร่วมแสดงความคิดเห็นว่าใบประกอบวิชาก่อนที่จะเปิดหลักสูตรมา
ครับ
ครับ
จะต้องให้คุรุสภาเนี่ยอนุมัติซะก่อนแต่
ครับ
ครับ
ปรากฏว่ามาเปิดซึ่งตรงนี้ดิฉันก็เป็นผู้ที่ทักท้วงอยู่ตลอดเวลาแต่ดิฉันเสียงเดียวคนเดียว
ครับ
แล้วก็
ครับ
ในคณะคงคิดว่า คงไม่เกิดอะไร
อืม
คงไม่เกิดอะไรแต่พอถึงเวลาพอเกิดแล้วก็ยังเปิดสอนอยู่นะคะ
ครับซึ่งที่ผ่านมาตอนนี้ผมทราบว่าล่าสุดเนี่ยก็คือเด็กที่จบรุ่นนั้นนะครับตอนสมัยที่เรานำเสนอเรื่องน้องอายไปนะครับก็ยังอยู่คดีอยู่ในศาล
ศาลปกครอง
ค่ะ
นะครับอยู่ในศาลปกครอง
นะครับซึ่งตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นมหาลัยก็ยังรับรุ่นใหม่ๆเข้ามาเรียนต่อ
แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เด็กก็เสียค่าเทอมแล้วก็ยังเรียนอยู่และปัญหาคือจะจบมาแล้วมีใบประกอบวิชาชีพหรือเปล่า
ก็ไม่มีก็
คุณชานิรันดร์ขออนุญาตเสริมอาจารย์นิดนึงก่อน
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่เสียค่าเทอมไม่ว่าเด็กบางส่วนไปกู้กยศ
ครับ
ในประเด็นนี้ที่ของน้องอายก็กู้กยศนะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องนี้ต้องเรื่องเรียนถามอาจารย์เนี่ยว่าเป็นยังไงหลังจากที่กู้กยศแล้วเห็นว่าทางมหาลัยเองก็มาเล่นงานกับเด็กด้วยใช่ไหมเรื่องของกยศว่าไปอ้างในข้อเท็จจริงไม่ถูกต้อง
ค่ะ แต่จริงๆเด็กเขาก็กู้มาจริงๆเมื่อมีหลักฐานแต่ขณะนี้น้องไฮก็ต้องไปทำงานเพราะว่า
ครับ
ไม่เป็นครูไม่ได้
เป็นครูไม่ได้ก็ไปทำงานอย่างอื่น
ไปตอนนี้เขาไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่
เขาก็
อนาคตที่ดีแล้ว
มีอนาคตนะ
เขา
อนาคตที่ดี
ก็ไม่คือเขาเป็นคนเก่งนะคะแต่ว่าเขาก็ซึ่งครั้งแรกที่ดิฉันเนี่ยได้สอนน้องน้องไฮเนี่ย
ครับ
ในคอร์สแรกที่เขาได้เข้ามาดิฉันสอนวิชาการบริหารห้องเรียนและสถานศึกษา แล้วก็เห็นเด็กคนนี้หน่วยก้านเนี่ยเป็นคนเก่งนะคะ
ครับ
การแสดงออก้
แล วก็ถามว่าหนูเข้ามาเนี่ยเพื่ออะไรหนูอยากเป็นครูเพื่อที่จะย้อนกลับไปเชียงใหม่
ครับ
ครับ
แต่พอหลังจากที่เกิดเรื่องนี้แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เป็นแล้ว แล้วก็เขาเห็นชีวิตดิฉันเนี่ยต่อสู้เพื่อความถูกต้องทำให้ถูกต้องต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพศึกษาแล้วเขาบอกว่าหนูเห็นชีวิตของอาจารย์แล้ว หนูไม่เป็นครูแล้วเลย
อืม
ร้องเพลง
เขาก็เบี่ยงเบนไป
ถอยดีกว่า
เขาถอยดีกว่า
จริงๆมันก็เสียดายนะถ้าเกิดการศึกษาไทยเราดีนะครับ มันก็จะทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาแล้วก็เดินไปข้างหน้าแต่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆหลักสูตรผมก็ทราบว่ามีการผลักดันที่จะเอาสิ่งดีๆเข้าไปแต่ผู้บริหารก็ยังมองไม่เห็นภาพไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
ที่ไม่ยอมรับดิฉันมองนะคะว่าดิฉันไม่
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
ผู้บริหารไม่ใช่มืออาชีพ
มัน
เกิดจากผู้บริหารไม่ใช่มืออาชีพ
เช่นอย่างสมมติว่าเป็นครูอยู่ธรรมดาแต่พอถึงวันเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกผลักดันเพื่อจะให้เป็นพวกพ้องของตัวเองให้คนนี้ขึ้นเป็นให้คนนี้ขึ้นในระดับนี้คนนี้ต่อเชื่อมโยงอย่างนี้
เพื่ออะไรครับ
เพื่อที่ ตัวจะได้ระดับที่มันสูงขึ้นไงคะ
ที่ผมพูดไว้ในข้างต้นรายการเนี่ยฮะอาจารย์รจนศักดิ์ว่า
ครับ
ปัญหาเนี่ยก็คือมันมีการรักพวกรักพ้องนะครับที่ทำให้เมืองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยเดินไปข้างหน้าเพราะว่าพอเป็นรักพวกรักพ้องถ้าถามว่ามันดีไหมผมว่าดีนะแต่การที่จะดึงเพื่อนขึ้นมา มันควรจะดูว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำหรือเปล่าแต่ปัจจุบันเนี่ยครูหลายๆคนเนี่ยนะฮะเอาเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยผมพูดถึงเด็กเล็กก่อน อาจารย์สอนที่โรงเรียนสอนนิดเดียวแต่อาจารย์ก็จะไปเปิดห้องแถวอยู่ใกล้ๆโรงเรียนในการสอนติว
ติวรับสอนพิเศษ
ใช่
อืม
ถามว่าแค่ความคิดแค่นี้ นะฮะผมก็เลยมองว่าแล้วการศึกษาไทยมันจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร
อืม
นะครับเสร็จบางทีการที่เอาผู้พ้องเข้ามาอยู่ในระบบเยอะๆปั๊บ มันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นะครับบางทีในเรื่องการทำโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างในมหาลัยหรือว่าหลักสูตรนี้มีการ เขาเรียกอะไรนะทำโครงการขึ้นมาแล้วก็เบิกค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันช่วงท้ายเพราะว่าผมทราบว่าอาจารย์ก็มีการฟ้องปปช.ตรงนี้เหมือนกัน
โครงการเยอะค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับมีโครงการเยอะนะครับที่มีการฟ้องครับงั้นผมขออนุญาตไปหัวข้อหนึ่งเลยครับในการประเด็นนะครับก็คือคุณภาพการสอน
คุณภาพการสอนนะคะที่
ครับ
คือในครั้งแรกๆก็อาจารย์ก็ช่วยกันพัฒนาว่าการที่เข้าสู่มาเป็นมหาลัยเนี่ย สภาพของห้องสอนเนี่ยมันคือครูเนี่ยต้องใช้สื่อนะคะต้องมีสื่อต้องมีสภาพห้องเรียนที่ให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขเช่นอย่างว่าในกรณีที่นักศึกษาเนี่ยเดินทางไกลเช่นอยู่หนองแขมอยู่มีนบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเขาต้องรีบมามหาลัย
เหนื่อยนะ
เราในฐานะเขาเหนื่อยแล้วเราในฐานะที่เราเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเขาก็บอกอาจารย์คะง่วงจังเลยของงีบสัก10 นาที
ครับ
นักศึกษาเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงจะให้นอนตรงโรงอาหารก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีห้อง ห้องแลบเนี่ยค่ะต้องมีมุมหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับเขางีบเนี่ยสัก 20นาทีค่ะ
สามารถพักผ่อนสายตา10 กว่านาทีก็ happy แล้ว
ค่ะใช่แต่กลายเป็นว่าห้องแลบเนี่ยจะปิดหมดแล้วก็ไม่ให้นักศึกษาเข้าแต่เป็นห้องแลบเดียวของดิฉันเนี่ยดิฉันไม่ปิดมีอุปกรณ์อะไรมากมายไม่หายเพราะเราถือว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ
ครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเขาถือว่าเป็นบ้านของเขาบ้านที่สอง
ครับ
ไม่หาย
บางคณะที่ปิดห้องแลบหรือว่าไม่ให้เด็กเข้าไปใช้ในห้องนอกเวลาเนี่ยหนึ่งก็คือกลัวของหายกลัวเด็กเข้าไปมั่วสุม
ของหาย ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะปลูกฝังเด็กยังไงถ้าเราปลูกฝังในทางที่ดีเขาก็จะมีความคิดที่ดี
ค่ะใช่แต่ที่ดิฉันเด็กเข้าไปอาจจะไปนอนงีบในห้องแลบหรือมุมหนึ่งจัดไว้ให้เขาอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะเขาอาจจะทำการบ้านที่ไม่เสร็จโดยเฉพาะงานปฏิบัติที่เขาไม่เสร็จเขาจะไปนั่งอยู่มุมทำของเขาแต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยส่วนที่เรียนก็เรียนไปแล้วก็ระหว่างพี่กับน้องเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
พี่อยู่ข้างหลังทำงานที่ยังไม่เสร็จส่วนน้องเรียนอยู่ด้านหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราเลิกช่วงเวลามีพักเนี่ยพี่กับน้องเขาได้มาปิดปฏิสัมพันธ์กัน
โคกันคุยกัน
จริงๆผมมีภาพตัวอย่างเป็นห้องการเรียนตั้งแต่สมัยมัธยม นะครับจริงๆถ้าเกิด ผมมองว่ามันต้องพัฒนาตั้งแต่
พื้นฐาน
เด็กเล็กพื้นฐานขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดูภาพกันนิดนึงครับว่า
ใช่
ภาพของเด็กห้องเด็กเรียนมัธยมเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ มัธยม
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆเราน่าจะจัดห้องเรียนที่มีคุณภาพดีมากกว่านี้แต่ตอนนี้หลายๆโรงเรียนก็ทำนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยผมเคยไปร่วมงานที่โรงเรียนสตรีวิทยา2ผมไปเห็นห้องเรียนเขาแล้วผมมองว่าเอ้ย มันน่าเรียนนะ แต่โรงเรียนส่วนใหญ่ก็ยังด้อยคุณภาพอยู่ นะครับเอาแค่เก้าอี้นั่งอ่ะผมมองว่าถ้าเก้าอี้นั่งนั่งไม่สบายแล้วเด็กจะมีความตั้งใจในการเรียนได้ยังไง
อึดอัด
อึดอัด
แล้วมันเรามีภาพของระดับอุดมศึกษาไหมคุณชัยนะ
ของที่ดิฉันสอนตอน
เดี๋ยวลอง
ลองดู
สุดท้ายก่อนที่ดิฉัน
ผมรู้สึกว่าอีกรูปหนึ่งจะเป็นของ
จะออกมา
ชั้นเด็กเล็กกว่านี้
นะครับขอ
นะครับ
เห็นไหมคะเขาจะมีสื่อมี
ดูภาพอ๋อ
อันนี้
นี่
อะไรเนี่ย
จะมีสื่อ
อีกสไตล์หนึ่ง
ไว้เต็มค่ะ
การสอน อันนี้ถือว่าคุณภาพใช้ได้ไหมฮะหรือว่ายังควรจะปรับปรุง
ใช้ได้นี่เอื้อประโยชน์ทุกอย่างให้กับเด็กใช่
นี่เอื้อประโยชน์ ใช่ไหมฮะอันนี้คือ
เด็กเขาศึกษารอบห้องได้
ครับ
อืม ครับมี
เราดูชั้น
ลองดูที่ของ
อุดมศึกษาดีครับว่ามีไหมครับ
ภาพอีก
ดิฉันสุดท้าย
ต่อไปครับ
ก่อนที่จะ
ออกมาใช่ไหม
ออกมา
สงสัยน่าจะไม่มีนะครับมีไหมครับ
นี่ป่ะฮะนี่ของที่ราชมงคลป่ะครับ
ค่ะ
อันนี้ป่ะฮะที่อาจารย์ได้พูดถึง ภาพนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่เห็นไหมคะว่านักศึกษานะคะที่ดิฉันสอนสุดท้ายเนี่ยห้องนี้ตามปกติแล้วเนี่ยเป็นห้องใหญ่
ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้บริหารดิฉันก็กลั่นแกล้งดิฉัน กั้นห้อง
กลั่นแกล้งไงครับ
กลั่นแกล้งโดยการกั้นห้อง
คือจากห้องใหญ่ๆก็บีบห้องให้เล็กลง
ค่ะ บีบห้องให้มาอยู่หลัง อยู่หลังห้อง
ครับ
แล้วเป็นเหมือนเป็นเก็บของนะคะแล้วก็ เราจะฉายสื่อเริ่มต้นเนี่ยดิฉันเนี่ยต้องเตรียมสื่อไว้ให้สำหรับนักศึกษาดูเช่นอย่างว่าดิฉันจะสอนวิชาร้อยมาลัย
ครับ
ดิฉันต้องให้เด็กทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของงานร้อยมาลัยให้หมดทุกอย่างซะก่อนจากนั้นทฤษฎีดิฉันไม่ได้สอนไงคะ
ครับ
ดิฉันต้องสอนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติควบแล้วเวลาจะสาธิตเนี่ย ดิฉันจะใช้ภาพสาธิตดิฉันก็สาธิตไม่ได้ดิฉันต้องสาธิตเป็นกลุ่มๆเพราะนั้นมันเสียเวลาโดยใช่เหตุแล้วเก้าอี้นั่งไม่มีนะคะ 30 คน
เนี่ยผมกำลังพูดอาจารย์ครับเรียนถามนิดนึงก่อนว่า ในหลักสูตรนี้เนี่ยคือหลักสูตรของอะไรนะครับ
คกรรมศาสตร์ศึกษา
ค่ากรรมศาสตร์ในสายศึกษา
นั่นเห็นไหมคะหน้าภาพเนี่ยเอาฝาซึ่งฝานี้นะคะเขาให้นักการภารโรงที่คณะนะคะไปกั้นนักการภารโรงไม่ยอมทำไม่ยอมกั้นแล้วก็ไปเอาช่างจากข้างนอกเนี่ยมากั้นเห็นไหมคะยังโบโบอยู่
อืม
เนี่ยค่ะ
ภาพนี้สมัยนั้นกี่ปีฮะ
เมื่อก่อนที่ดิฉันเกษียณเมื่อปีนี้ดิฉันสอนเมื่อปี554
ปัจจุบันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ป่ะฮะ
เขาทำอย่างนี้ก็เพราะว่า คือดิฉันไม่ทราบนะคะอาจารย์ท่านอื่นเขาทำให้ยังไงเขาก็สอนอย่างนั้น
เพราะอย่างนี้ครับอาจารย์ที่ผมจะเรียนถามที่ถามตรงนี้เพราะว่าอย่างนี้คุณชัยรัตน์ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองระดับอุดมศึกษาโดยเฉพาะเทคนิคราชมงคลเนี่ยนะครับที่อยู่ในเขตกรุงเทพตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องมองถึงในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนถูกไหมก็ในห้องเรียนอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีชั้นเรียน
ไม่มีชั้นเรียน
อันนี้ถ้าไม่มีชั้นเรียนนักศึกษาเองแทบปฏิบัติการไม่ได้นะ
ใช่
เพราะว่าในแต่ละวิชามีทั้งทฤษฎีและวิชาปฏิบัติ อย่างกรณีนี้เด็กพับเพียบเรียนตลอดถามว่าขาชาไหมวิชานี้เรียนกี่ชั่วโมงฮะ ก็3 4 ชั่วโมง
สี่คาบห้าคาบอะค่ะ
4 คาบ 5คาบแต่มหาลัยกลับทำอย่างนี้ผมคิดว่าในมุมหนึ่งเนี่ยต้องสะท้อนกลับไปคุณชัยรัตน์อาจารย์ครับ
ครับ
สมศเนี่ยประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ยผมไม่ทราบเข้าใจว่าเข้าไปตรวจที่เทคนิคราชมงคลที่เนี่ย
ฉันไม่เคยเห็นดิฉันร้อง
แล้วประเมินให้ได้5หรือเปล่า
เดี๋ยวตะกี้อาจารย์บอกว่าไม่เคยเห็นมีการเข้าไปตรวจ
สมศ
ไม่
คือสมศ
ไม่เห็นเข้ามา
คืออย่างนี้
อืมครับ
คุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านครับสมศคือประกันคุณภาพการศึกษาซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผู้ปกครองโดยส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ
ว่ามหาลัยไหนดีไม่ดีก็อยู่ที่สมศประกันคุณภาพการศึกษาแม้แต่อนุบาลหรือโรงเรียนก็ดูในเรื่องของการประกันคุณภาพก็จะมีตัวย่อสมศเนี่ย
ใช่
ครับ
ตรงนี้มันย้อนกลับไปว่าเทคนิคราชมงคลที่อยู่กรุงเทพเนี่ย มันจะต้องมีการประเมินในแต่ละปีการศึกษาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมองให้เห็นเลยว่า มหาลัยเองเนี่ยถ้าจัดเด็กอย่างนี้เด็กมันต้องร้องเรียนแสดงว่า ไม่มีการร้องเรียนเลยเหรอครับอาจารย์
รู้สึก พออาจารย์พูดถึงกรณีนี้ใช่ไหมตอนที่สม
ครับ
ใช่
ศเข้าไปตรวจ
ครับ
ดิฉันได้มอบเอกสารที่ดิฉันร้องเรียนมาถึงอธิการบดี
ครับ
อืม
ถึงรอดิฉันใช้โทรศัพท์ถึงรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการฝ่ายสถานที่แล้วถึงประธานสภาคณาจารย์
อ่าฮะ อ่า
ครับ
ประธานสภาคณาจารย์เนี่ยได้เข้าไปที่คณะ
ครับ
นักศึกษาทั้งห้องนะคะไปร้องเรียนว่าให้เอาฝาออก
เพราะมันอึดอัด
อืม
บอกว่าหนูจะเรียนได้อย่างไรแล้วต่อไปนะ อย่างนี้พ่อแม่หนูส่งมาให้เรียนให้พัฒนาตนเองแต่กลับกลายเป็นว่ามหาลัยเนี่ย มาขังเขาไว้
มันเหมือนอยู่ในคอกอ่ะ
ครับ
มาขังเขาไว้เขาบอกเขาอยู่โรงเรียนในต่างจังหวัดเขาบอกดีกว่านี้แต่ทำไมเมื่อเขาเข้ามาสู่ในมหาลัยเขาน่าจะได้เห็นภาพดีๆได้อยู่ในสถานที่ดีแล้วเขาจะได้ออกไปเผยแพร่หรือได้ไปพัฒนาเพื่อที่จะไปต่อยอดให้ได้มีคุณภาพแต่เขาบอกว่าเขานึกไม่ออกว่าเขาจะไปต่อยอดยังไงที่ต่อไปวันข้างหน้าเขาเป็นครูนักศึกษาที่นั่งอยู่เป็นครูนะคะนั่นคือจะออกไปเป็นครูนะคะเขาก็ไปร้องเรียนกับประธานสภาแล้วก็เข้ามาดูนะคะแต่ไม่แก้ไข
ครับ
อย่าว่าเลยคุณใช้อาจารย์ครับทิ้ง
อืม ครับ
อืม
ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวนะขึ้นช่วงหลังเนี่ย
อืม
ผมว่า AEC เราจะเข้าปี 58มันนึกไม่ออกเลยภาพอย่างนี้ออกไปแล้ว
อืม
AEC จะเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ดิฉันให้เอกสารแล้วให้ภาพถ่ายไปหมดดิฉันก็เห็นยังงงเลยว่าทำไมถึงผ่านได้
นะ
ครับ
เรารักสถาบันนะคะเราทำงานเรารักษาเรารักแต่ว่าการรักเราต้องรักให้ถูกต้องเพราะว่าลูกหลานที่เขาส่งมา
ครับ
ครับ
เรียนน่ะ
ครับ
มันเป็นเงินเดือนของเราอ่ะ
ครับ
ก็อย่างที่ผมพูดแต่แรกก็คือผู้ปกครองจริงๆการที่ส่งนักเรียนมาเนี่ยหนึ่งด้วยความยากแค้นแล้วก็มีความตั้งใจที่จะให้เด็กมาพัฒนาทั้งองค์ความรู้และก็คุณภาพชีวิตใช่ไหมฮะเพื่อที่จะเติบใหญ่ไปทำงานที่ดีในวันข้างหน้าและกลับไปอยู่ในส่วนมากคนที่ไปเรียนมาเรียนครูเนี่ยส่วนมากก็จะกลับไปเป็นครูอยู่ใน
ต้องพิจารณา เป็นครูที่ในพื้นที่เลยแล้วก็พัฒนา
พื้นที่ตัวเอง
ใช่
เด็กของ
นะครับ
ใช่
ตนเอง
ครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันช่วงหน้าดีกว่าครับกับปัญหาคุณภาพการศึกษาไทยครับพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่